สวัสดีครับ มาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อันนี้มีหกล้อเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ทีมงานเรากำลังลองเครื่องครับผมตอนที่ไปซื้อไม่ได้ลองเครื่องนะครับ กระบะเง่าเท่าไหร่เนี่ยพอสี่เมตรสามสิบบ่ กระบะสี่เมตรนั่นบ่ สี่สันกับว่าสันสี่เง่ากับว่าเง่าเว้ย เออ มาดูกันว่ารถคันนี้เป็นยี่ห้ออะไรครับผม รถคันนี้เป็นยี่ห้อ nissan นะครับ เลขตัวรถเนี่ยครับ เอช คิว ซี สามสี่ศูนย์ เอ ศูนย์หกแปดสี่เก้า นะครับแต่ยี่ห้อเครื่องยนต์เป็น อีซูซุ สี่สูบ ซี บี เอ หนึ่งแปดสิบห้า แรงม้านะครับป้ายจังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้ภาษีขาดบ่ ครับ คันนี้ภาษีขาดหกสามครับมีนาหกสาม มาดูรถคันนี้กี่สายพันธุ์กันแน่ ยี่ห้อ nissan แต่ว่า หัวเป็นของอีซูซูนะครับตอนนี้ หัวเป็นของอีซูหัวนอกครับ เฟืองท้ายก็เป็นของอีซู เอาเดี๋ยว เฟืองท้ายเอา เฟืองท้ายเป็นของ nissan นะครับของ nissan nissan คาร์บอน ขาหน้าก็เป็นของ nissan นะครับ รถคันนี้มีสองยี่ห้อนะครับผม มีอีซูกับ nissan ปนกัน หัวเก๋งกับเครื่องเกียร์เป็นของอีซูซุ ยี่ห้อกับช่วงล่างเป็นของ nissan นะครับ ถ้าทางรถคันนี้น่าจะเป็นรถขนไม้เนาะ ตอนนี้ตอนนี้ทีมงานช่างวาสุกีกับช่างจ่อยกับสอนอากำลัง เทสเครื่องนะครับผม มาดูกันว่าสตาร์ทขึ้นมาแล้วเครื่องสีดีบ่เครื่องสีพานบ่ น้ำดันบ่เครื่องหลวมบ่เครื่องไม่อายบ่ ติดตามชมครับพี่น้องแต่ว่าผมเบิ่งสภาพเครื่องแห้งดีอยู่ด้วยครับ เครื่องบ่เยิ่มเด้อ เกียร์ก็น่าจะเป็นเกียร์แปดห้าห้าเกียร์เดินหน้าครับ ตอนนี้ใช้เป็นไฟยี่สิบสี่ครับแบตเตอรี่สองลูก ราคาบ่แรงครับผม เดี๋ยวหลังจากฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับจังสิเปิดราคาขาย โอ้เบิ่งสภาพยางกันนะ สภาพยางล้อหลังข้างซ้าย สภาพยางดอกมันหลายอยู่แต่ว่ายางจะแก้มแหง ดอกเยอะครับแต่ว่าแก้มจะแข็ง ไปดูล้อหลังด้านขวา อันนี้เป็นป้ายทะเบียนแปดสองครับป้ายขาว ล้อหลังโอ้หัวหลวงพอเลยหลวน เห็นปะ มึงจับขี้ตมโอ้มีดอกอยู่ครับพี่น้องมีดอกอยู่แต่ว่าหันแหง ล้อหน้ากะ มีดอกแต่ว่าอยากแก้มแหงครับ อย่างอายุนานแล้วเนี่ยเกิดโดนแล้ว ระบบพวงมาลัยธรรมดาป่ะเนี่ย ตัวนี้ พวงมาลัยพวงกระปุกพวงมาลัยธรรมดาครับคันนี้ โอ้ตาคือใส่ตาใหญ่เถอะ นี่หนา หนาเป็นหยักบุ้มมองนี่หนากระจังแตกเลย ไฟขวาก็แตก กระจังล่างก็แตกมันจังหวะมันแตกมันไงหัวเก่งต่อนั่นว่าจะว่า นี่ส่วนมากจะแตกนี่คือไงหัวเก่ง
เพราะมันโมเมนหัวจริงอ่ะลูก
อืมถอดน็อตไงอย่างสินะ ฮะ ดอกหลายอยู่ครับแก้มมันจะแข็ง น้ำเต็มไปเนี่ย ขี่รถมาเบิ่งนะกระบะยาวจังเม็ดแท้นี่อยากรู้จัก เออ เป็นเป็นรถพ่อกระเทินไหมแม่นบ่ สีสัน
ประมาณนี้ล่ะรถรถรุ่นเก่าเนาะ
สี แม่นบ่สีสันกับบ่สันสียาวกับบ่ยาวแม่นบ่
รถรุ่นนี้ก็ประมาณสี่เมตร
กระบะสี่เมตรนั่นบ่ เจ้าคือรู้จัก
โอ้ยสมัยตะกี้ผมเกิดโดน
บ่
สิบใบสิบใบก็จะแม่งแต่ไม่มา สิบใบ
กินข้าวปะ
ห้าใบก็พอแล้ว
แล้วหรอปะ
สิบใบ เขาเอิ้นหกใบมันบ่
สี่ใบกินข้าวตัวนั้น
สี่ใบสี่ใบ หกใบเลย
เผาหัวก่อนสายหัวเผามันต่อได้วะต่อไปได้ก็ต่อสายยาวๆมา จี้ใส่ขวบวกหลังจี้ใส่หัวเผาเลยล่ะ น้ำมันขาดอยู่ปะ
มันเครื่องขาด
พ่อป่ะนั่น ที่หันว่าพ่อไปเอาไว้อีกคือด้านหน้ามีด้วย เอาไว้แต่ใส่น้ำมันโซล่านั่นแหละ ครับหลังจากเติมน้ำ ใส่แบตเตอรี่ ลองสตาร์ทเครื่องดูครับนี่นี่ว่าเครื่องจะผ่านบ่ ตัวนี้เป็นเครื่อง อีซูซุ สี่สูบ ซี บี เอ หนึ่ง แปดสิบห้าแรงม้า เผาหัวเผาโดดเติมมั้ยเผาหัวพิษกลับบ่
นี่ครับมันมีปุ่มนะครับ
โอ้
ปุ่มอยู่ข้างล่าง
โอ้ปุ่มกดปุ่มเผาหัว
ปุ่มของหัวแล้วไฟไฟตัวนี้มันก็คือ
อ๋อ เอาคอนโซลก็ดูดีด้วยละภายในก็โอเคด้วยนะมาคอนโซลบ่แตกบ่พังเลยล่ะ โอ้เสียเดียวติดเลย เบิ่งระบบการทำงานของหม้อน้ำก่อน
โอ้ดีครับ
เล่นนะ น้ำก็หน่อยนะ
มันหมุนไหมครับ มันหมุนมันก็ตอนมันหมุนเร็วนะ
เล่นไว้ น้ำปกติอ่าเปิดบ้าง โอ้ปั๊มน้ำมันเครื่องปั๊มดีไว้ เครื่องแน่นเปี้ยนะครับไม่มีไอเลย โอ้สุดยอดสุดยอดปาดโท เครื่องไม่มีไอนะครับเครื่องแน่นเปี้ยเลยระบบน้ำวนดี อ่า เอาเจ้าจับนี่ไปเดี๋ยวเขาจะเอาเล็กข้ามออก โอเค เอาขวดอย่างไรเนี่ยโอ้ยขวดโฟกลิฟ อ่าถอย โอ้ เบรกอยู่ป่ะล่ะ ลองนั่นล่ะ ระบบคาดบ่ โอ้เขาได้แล้วเออเดินนาขึ้นเพิ่มกัน โอ้สุดยอดเบรกไหม ไฟเน่าคุณ พอเดินหน้ามา อืม เบรกดีนะครับผม โอเคเบรก โอเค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  โอเคเขาจอดไว้เลย สำหรับรถหกล้อ nissan คันนี้นะครับผม ทะเบียนก็ ขาด ปีหนึ่งนะครับขาดมีนาสองห้าหกสี่นะครับผม ทะเบียนขาดปีหนึ่ง รถใช้งานได้นะครับรถใช้งานได้ขับได้วิ่งได้นะครับ เครื่องดี รถคันนี้เป็นยี่ห้อ nissan นะครับผมช่วงล่างเป็นของ nissan แต่ว่าหัวเก๋งกับ เครื่องเกียร์เป็นของอีซูซุนะครับ อ่าเครื่องเกียร์ก็เอาเข้าเล่มแล้วหัวก็เข้าเล่มแล้วนะครับผม เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับสามารถโอนได้นะครับรถคันนี้ ลูกค้ากำลังมองหารถไปใช้งานอยู่ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับราคาไม่ถึงแสนผมเปิดขายอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้เห็นลูกค้าบอกว่า ไฟแนนซ์จัดให้ หกหมื่นห้าพัน นะครับไฟแนนซ์จัดให้ หกหมื่นห้าพัน บาท เพราะว่าตกลงขายให้ผมแล้วผมก็ไปตัดออกจากไฟแนนซ์นะครับผม แล้วก็ลูกค้าก็บอกอีกด้วยว่า ทำช่วงล่างมาเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนหัวเก๋งอะไรมาหมด ไป เกือบแสนนะครับ เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับผมสำหรับรถหกล้อคันนี้ โอเคอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับรถหกล้อคันนี้เป็นยี่ห้อ nissan ช่วงล่าง nissan หัวเก๋งอีซูเครื่องเกียร์อีซูซุนะครับทะเบียนขาด มีนาสองห้าหกสี่นะครับผม ราคาไม่ถึงแสนครับ เปิดขายอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม ป้ายเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กระบะด้านข้างก็มีผุนะครับไม้มีแตก มีรอยผุครับเนี่ย คันซีสวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ